สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับทีมงานรถแห่ วชิราวุธซาว นะครับ เดี๋ยวพามาชม อุปกรณ์ที่ใช้นะครับในรถแห่ คันนี้นะครับ แล้วก็ชุดลำโพงเบส ชุดลำโพงเสียงกลาง แล้วก็ชุด power ที่ใช้ขับ ในชุดรถแห่คันนี้ ไปชมกันครับ อันนี้กลับกล้องไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว พามาดูนะครับ power amp ที่ใช้ในการ นะครับ ขับนะครับ แล้วก็เครื่องเสียงนะฮะ ลำโพงที่อยู่ด้านหลังทั้ง เสียงเบส เสียงกลาง แล้วก็เสียงแหลม แล้วก็เสียงฮอนนะครับ มาดูกันครับนี่ฮะ ตัวข้างล่างนะครับ ขับเบสนะครับ อันนี้ขับเบส ข้างละ3ใบ อันนี้ขับเบส channel เดียวนะครับ ข้างเดียว2ใบ21นิ้วขับเบส21นิ้วนะครับ แล้วก็4 channel นี้จะเป็นเสียงกลาง เสียงแหลม เสียงฮอน นะครับ แล้วก็กลางอีก1ใบ แล้วก็เป็น pre cross นะครับ แล้วก็เป็น pre คาราโอเกะ นะครับ แล้วก็ เบเกอร์ไฟชุดไฟนะครับของคมสันนะครับ นี่ก็คือชุด power amp ที่ใช้ในรถนะครับ ขับดอกเบส21 นิ้ว 6 ใบนะครับ กลางแหลม 15 นิ้ว 2 ใบ แหลม แล้วก็ฮอน 2 ปากนะครับ 3 ปาก 2 ปากนะครับ เดี๋ยวพามาดูเครื่องปั่นไฟนะครับที่ใช้ในระบบ เครื่องปั่นไฟนะครับก็จะเป็นเครื่อง ชนไดนะครับ เครื่องชนไดตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องC190 ชนได นะครับ ชนได 10 กิโล ถังน้ำมันนะครับ20 ลิตร นี่นะฮะเป็นหม้อน้ำเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับที่ใช้ เป็นแหล่งกำเนิดไฟในรถ คันนี้นะครับ แล้วก็ชุดเบสนะครับเป็นตู้ เทอร์โบ เอกซาว นะครับเทอร์โบเอกซาวนะครับ6ใบ นะฮะ21 นิ้วเทอร์โบเอกซาว6ใบ แล้วก็ดอกลำโพงที่ใช้จะเป็นดอกลำโพงไอบ้านะครับ ที่เป็น ตูดแฉก นะครับ ส่วนวัดนะครับจำไม่ได้นะฮะเนี่ยฮะ ก็6ใบนะครับข้างบนนะครับก็จะเป็น ใส่ฮอน16 นิ้วนะครับ2ปากเพื่อให้ ส่งนะครับแล้วก็ให้เสียงที่ครบนะครับ ทั้ง4ทางนะครับก็จะมีเบสกลางแหลมฮอนนะครับเล่น4ทางนะครับรถแห่คันนี้เล่น4ทางนะครับ จะได้น้ำเสียงที่เพราะ กลมกล่อม นะครับแล้วก็หวานด้วยเสียงแหลมนะครับ ส่วนลำโพงเสียงกลางนะครับ ก็จะเป็น15 นิ้วปากโหลดของ ค่าย Eat Audio นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะนี่ฮะ ก็จะนะตอนค่ำๆนะครับบ่ายๆนี่ครับ2ใบนะครับ แค่นี้ก็ระบบ รถแห่ มินินะครับ อุบลวชิราวุธซาว ก็มี องค์ประกอบ ประมาณนี้นะครับ ก็ราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ เป็นต้นไปนะครับถ้า เจ้าภาพท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ ใช้งานนะครับก็เรียกใช้บริการได้งานเล็กงานใหญ่นะครับ งาน1ชั่วโมงหรือกี่ชั่วโมงก็สามารถสอบถามได้ นะครับเรายินดีให้บริการนะครับกับทีมงาน รถแห่ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ใช้บริการขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ ขอบพระคุณมากครับผม